ครับสบายดีสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปมุดสิคุณสิคนยินดีตอนรับกับสองสามเคยใช่แน่ว่ะมาพบมาพ่อกันอีกเซ็มเคยเนาะมืัอนี้กินโสมาคามอยู่ไหอยู่น้าเนาะกับทีมงานพวกเราเนาะนี่มาคามผักไงมาคามมาคามปอมเนี่ยมีปูน่ะมีปูทะเลปูนี่เนาะ นี่มาบนแจ้วห้องพี่น้องนี่น, em um s, <S eh. นี่ค BE ื Torah. อบระคามเป่านี่เนี so ้ยเวดีเลยเนี่ยเดีเลยเลยนี้กูกูยินกับมามามาพี่น้องมากัปูเนากินสมกินแจ้วน้ำกันเนาะจวดจัดยบออยังไรจวดเลยขันแหลกมามามาพี่น้องมาซีไบักขคามก่อนเนาะ มามามกินสวมน้ำกันหรือพี่น้องเลยหัวไรย้ยาหาง<อ>ทดล่องเจียวใบไ,ไร้อะไรมบนี้อยากกินสวมแหงโบมือสันในจังน้อยแ้วมันตื่นเต้นนะนะข้ามไปตรงแรกของแก้มครับกระปุกเบ่งคุยในจักรบาล แซวด้ไหทำไงคเป็นเตแบละไี่น่อยเ้กับกบนหน่อยกบหน่าข้อกันข้กัน่น้อขามปอม็ตแสบเลย đây nó này, ừ, ừ. Các lại, các lại. ừ. กไปล,ลองเนาะ <c ười> <c ười> สำหรับหมากอันนี้บ้านเอือนสิเอิ้น,นยังกับบุหูเนะาะแต่บ้านคอยเอิ้นบักข้ามปอมเนาะ <c oughs> ครับส o o คลิปตอนได้กับอมเมนต์กันในเด้อพี่น้องเลยขอโทษขออภัยผู้ที่เบิ่งคลิปตอนเลิกเนาะอาเจเ๊็ดให้น้ำลายแตก มนีบรรยากาศดีนมพัดเย็นดีออกปั่อนตอนเทียงกินสมกินแซลแ้ลเข,ขาแกยังเนาะเขาเขากับบรรยากาศอยู่ไหนอยู่หน้า ข้ามกันไม่โบยบมีเนาะมีแต่เหนือ,อนวอนๆน้นำน้ำแต่ปวดปวดฟ้ากะข้ามกับผมปิดคือเนาะผม เข,ขนนเขากันดีี่น้ะขึ้นสมมาค้ามกับกระปูหน่อยเขากันดีชมพี่ดึกพี่โล <c oughs> มาเด้มาเด้มาค้ามปลอมกับกระปูนหน่อย ตกล่ <_ disrespect> ไปเป็นวันเดียวกระปูหักอ่าสำหรับลินเนี่ยก็จบเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเข้าเลยเด้อทางไก่ละไก่เนาะทางสองยูทูปยูทางสองยูทูบสามเคยฉนเนลวฮะเนาะ อย่าลืมไปกดติดตามเด้เลพี่น้องเลยสองสามเคยชาแนลทาง youtube ฝ <c oughs> ากกดไลค์กดแชร์เด้อสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามเบิ่งคลิปต่อไปอสำหรับลีน่นี้จบเพียงเท่านี้สบายดี